สวัสดีครับท่านผู้ปกครองที่รัก ท่านนะครับเนื่องในการประชุมผู้ปกครองครั้งที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะครับทางโรงเรียนจะต้องมีมาตรการในการเว้นระยะห่างและจะกับจำกัดจำนวน ผู้เข้าร่วมประชุมเพื่อที่จำนวนของผู้เข้าร่วมประชุม จะได้ไม่เกิน ห้าสิบ คนนะครับซึ่งเป็นไปตามมาตรการของสบคจังหวัดสมุทรสาครสำหรับวันนี้จะมาพูดคุยถึง ผลงานความภาคภูมิใจ และการรายงานการปฏิบัติงาน ของโรงเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา และจะพูดถึงแนวทางในการเรียนการสอน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่นะครับ เรื่องแรกที่จะพูดถึงก็คือ ผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ของชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ จะทางโรงเรียน วัดบางขุดมีความประสงค์อย่างยิ่งครับที่ให้นักเรียนทุกคน ได้ร่วมเข้าทดสอบ ซึ่งจะเป็นแนวทางในการเรียนต่อของนักเรียนแล้วก็เป็นการวัดผลแล้วก็สอนนักเรียนด้วย นะครับคนใดที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจเรียนมาตั้งแต่ระดับป หนึ่ง มาเลยนะครับถึงป หก คะแนนก็จะดีอย่างเช่น นักเรียนที่มีคะแนนสูงกว่า ระดับประเทศทุกวิชาอย่างเช่นเด็กหญิงศิริรัตน์ อินพยมนะครับตรงนี้ก็ได้รับทุนการศึกษาไปแล้ว การเรียนการสอนนั้นไม่ใช่ว่าจะต้องมา รอที่คุณครูเด็กหลายๆคนเรียนที่โรงเรียนมีความตั้งใจมาก แต่พอไปอยู่บ้านเรียนด้วยตนเองนั้นขาดวินัยขาดความรับผิดชอบ ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดเรียนกับใครนักเรียนต้องมีวินัยมีความรับผิดชอบนะครับถึงจะประสบความสำเร็จได้ และเป็นแนวทางในการศึกษาต่อไปในอนาคตจะต้องเป็นแนวการศึกษาแนวนี้แน่นอนผลการทดสอบอีกด้านหนึ่งนะครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนักเรียนที่มีคะแนนสูงสุดกว่าระดับประเทศทั้งสองด้านก็คือเด็กหญิงสุดาพร ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวมีโอกาสนะครับก็จะได้มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กหญิงสุดาพรต่อไป จากผลการเรียนการสอนออนไลน์นะครับแล้วก็ความตั้งใจจริงของนักเรียนทำให้นักเรียนของเรา สอบติดโรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัยสองคนด้วยกันก็คือหนึ่งเด็กหญิงพิรดาครุฑสาครเด็กหญิงศิริรัตน์อินพยมได้เรียนที่โรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัยก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวครับ ที่มีบุตรหลานที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจแสดงความยินดีกับครอบครัวของนักเรียนทั้งสองคน ยังมีอีกสามคนที่สามารถสอบ เข้าเรียนต่อที่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติพระศรีนครินทร์จังหวัดสมุทรสาครนะครับก็คือ หนึ่งเด็กหญิงพรอุมากำเนิดน้อยสองเด็กหญิงไอริสาโพผลและสามเด็กหญิงนัชยาเพ็งพิบาลนะครับสามคนนี้ก็คงจะต้องดูโอกาสก่อนนะครับว่า พอจะมีทุนหรือปัจจัยหรือไม่ โดยเฉพาะเด็กหญิงนัชยาเพ็งพิบาลนะครับเป็นเด็กหญิงที่มีความ มุ่งมั่นตั้งใจจริงนะครับทางโรงเรียนก็พยายามที่จะ หาทุนให้แต่ว่าตอนนี้ยังหาไม่ได้ หากมีท่านผู้ปกครองท่านใดนะครับที่พอจะ มี ผู้ใจบุญที่จะ อุปการะนะครับในเรื่องของทุนการศึกษา ก็แจ้งมาได้ทางโรงเรียนนะครับหรือแจ้งไปที่ครอบครัวของเด็กหญิง ณัฐยาเพ็งพิบาลนะครับเป็นคนที่ขยันมากทีเดียว รางวัลความภาคภูมิใจของโรงเรียนอีกด้านหนึ่งนะครับซึ่ง ทำให้การเรียนการสอน ของโรงเรียนเนี่ยสำเร็จได้ก็คือระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนั้นเป็น เรื่องของ การเข้าใจเข้าถึงนักเรียนเป็นรายบุคคล ครับการเยี่ยมบ้านเพื่อสำรวจความเป็นอยู่ของ นักเรียนทุกคนนะครับว่ามีปัญหาใดบ้างมีหนทางใดที่ทางโรงเรียน จะได้ช่วยกันแก้ไขจากการส่งเข้าประเมินนะครับโรงเรียนวัดบางขุดอุ่นพิทยาคารนะครับก็ได้รับรางวัลระดับทองสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาครครับ คงจะต้องรายงานให้ผู้ปกครองทราบก็คือการดำเนินการก่อสร้างอาคารเรียน แบบสปชหนึ่งศูนย์ห้าทับห้าแปด ในวงเล็บขอไข่ต้านแผ่นดินไหวห้าห้องเรียนตรงนี้เป็นอาคารสองชั้นนะครับซึ่งต้องขอขอบคุณคณะกรรมการพิจารณาของเขตพื้นที่พิจารณา ตั้งงบประมาณมาให้นะครับสำหรับการสร้างอาคารเรียน หนึ่งศูนย์ห้าทับห้าแปด นี้เมื่ออาคารเสร็จนะครับเราก็จะมีอาคารเรียนที่มั่นคงสำหรับนักเรียนได้เรียนได้อย่างสบายใจ ด้านการเรียนการสอนนะครับทางโรงเรียนนี้ใช้ กระบวนการทางลูกเสือนะครับหรือโรงเรียนวิถีลูกเสือ ในการเรียนการสอนเพื่อสร้างวินัยให้กับนักเรียนเรียนนะครับก็ได้ รับเชิญนะครับให้ร่วมบันทึก สารคดีตามรอยลูกเสือตอนโรงเรียนวิถีลูกเสือซึ่งออกอากาศไปทางช่องเก้าอสมทแล้วนะครับ ผู้ปกครองนะครับก็สามารถที่จะ รับชมคือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ ที่อยู่บนภาพบนจอเนี่ย แล้วก็สามารถที่จะ เข้าไปดูใน YouTube Channel ได้ก็ฝากผู้ปกครองนิดหนึ่งว่าเราพยายามจะสร้างวินัยที่โรงเรียนนะครับแล้วก็พยายามจะสั่งสอนเขาให้ไปใช้ที่บ้าน ก็ลองประเมินลองพิจารณานะครับว่าสิ่งที่ เรา สั่งสมให้เขาไปในอุปนิสัยที่ดีคุณลักษณะที่ดีเนี่ยเขานำไปใช้ที่บ้านหรือเปล่านะครับตามแบบประเมินที่เราได้ได้กรอกแบบประเมินไปแล้วนะครับซึ่ง ในสองปีที่ผ่านมานะครับที่ผม มาดำรงตำแหน่งผู้บริหาร สถานศึกษาหรือผู้อำนวยการโรงเรียนที่นี่นะครับก็ได้ จะทำ YouTube Channel ของโรงเรียนวัดบางขุดอุ่นพิทยาคารซึ่ง ท่านจะเห็นเป็น คิว อาร์ Code นะครับอยู่ด้านซ้ายมือของท่านบนจอภาพเป็น YouTube Channel ของโรงเรียนวัดบางขุดอุ่นพิทยาคารก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็เข้าไปดูในช่อง YouTube ได้ส่วนทางด้านขวานั้นเป็นภาพการเรียนการสอนจะมีทั้งคลิปวิดีโอแล้วก็การเรียนการสอนออนไลน์ภาพการรับส่งไปงานชิ้นงานนะครับของนักเรียนของผู้ปกครองตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับถึงมีนาคม สอ พันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงนี้จะอยู่บน Google Drive ทางผู้ปกครองก็สามารถสแกนเข้าไปได้ แต่ตรงนี้อาจจะต้องมีเมลนิดนึงนะครับ มีเมล มี Gmail อีเมลนิดนึงนะครับ เมื่อสแกนเข้าไปก็สามารถที่จะไปดูได้นะครับว่ากิจกรรมการเรียนการสอนในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เนี่ย ทางโรงเรียนได้ทำอย่างไรไปบ้างนะมีข้อเสนอแนะใดๆ หรือว่าอยากให้โรงเรียนพัฒนาการเรียนการสอนทางด้านใดก็เสนอแนะมาทางคุณครูประจำชั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ทางโรงเรียนก็ได้ทำ คิว อาร์ Code นะครับ การรายงานการประเมินตนเอง หรือ เอส เอ อาร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ในไดรฟ์เหมือนกัน ซึ่งผู้ปกครองก็สามารถสแกนแล้วก็อ่านเป็นเอกสารได้นะครับ เราพยายามจะประหยัดมากที่สุด แต่ถ้าท่านมีเมลนะครับ ก็สามารถสแกนได้ เพราะตรงนี้จะอยู่ในไดรฟ์นะครับ ทางโรงเรียนก็พยายามจะดูแลบุตรหลานของท่านอย่างเต็มที่นะครับ มีการตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ จากเจ้าหน้าที่สาธารณสุข จังหวัดสมุทรสาครมีมาตรการในการคัดกรองทุกครั้งที่นักเรียนเข้าโรงเรียนนะครับ และโรงเรียนก็ผ่านการประเมินสถานศึกษาสะอาดปลอดภัยป้องกันโรคโควิด สิบเก้า จากกระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อยแล้วครับ ก็ขอให้ผู้ปกครองมั่นใจได้นะครับว่าเราพยายามจะดูแลบุตรหลานของท่านให้ปลอดจากโรคโควิด สิบเก้า ให้มากที่สุด แต่สิ่งหนึ่งก็คือก็ต้องฝากท่านผู้ปกครองด้วยนะครับ คอยเฝ้าสังเกตเพราะว่าโรคนี้ไม่ได้เกิดจากโรงเรียนแต่ว่าจะเกิดจากภายนอก การที่เราป้องกันนั้นที่โรงเรียนแล้วเนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือการป้องกันที่บ้าน ที่จะต้องขอความร่วมมือผู้ปกครองนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยมันล้างมือนะครับ แล้วก็รักษาความสะอาดของร่างกายนะครับ การกินการอยู่ให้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 สะอาดมากที่สุดนะครับสำหรับการเปิดเรียนนะครับ ในวันที่หนึ่งมิถุนายน ซึ่งทางกระทรวงศึกษาประกาศไปครั้งแรกนั้นก็ได้ถูกเลื่อนไป เป็นวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แต่ว่าการเรียนการสอนนั้นคงหยุดไม่ได้ ทางโรงเรียนเป็นห่วงครับ ได้ให้ใบงานเตรียมความพร้อมไปแล้วตั้งแต่วันที่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ พฤษภาคม ไปให้เตรียมความพร้อม แล้วก็ให้ผู้ปกครองนำมาส่งในวันนี้ ในวันนี้ก็จะรับใบงานชุดใหม่นะครับ เพื่อเรียนออนไลน์ เรียนออนไลน์แล้วก็เป็นลักษณะของ on hand ก็คือเป็นการเรียนที่เรานับเวลาเรียนเก็บคะแนนจากชิ้นงานผลงาน งานที่คุณครูมอบหมายไปนะครับ จะเป็นตัวเก็บคะแนนให้กับนักเรียนนะครับ ซึ่งในระดับปฐมวัยนั้นและประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสองนะครับ จะให้คุณครูนั้นประสานงานทางโทรศัพท์ แล้วก็แอปพลิเคชัน ไลน์ โดยคุณครูจะมอบหมายชิ้นงานลิงก์วิดีโอ ผู้ปกครองและนักเรียนบันทึกภาพหรือวิดีโอส่งคุณครูนะครับ แล้วก็ส่งมาตามการนัดหมายการส่งไปงานของคุณครู ฝากผู้ปกครองนะครับ ช่วยติดตามนิดนึงนะครับ ว่าคุณครูได้สั่งงาน เป็นชิ้นงานใดไปบ้างแล้วก็ สั่งงานไปทางไลน์ในแต่ละวันอย่างไรบ้างเพราะว่าคงจะต้องร่วมมือร่วมแรงร่วมใจครับกันนะครับในช่วงนี้ เมื่อการแพร่ระบาดหมดไป เมื่อมาเรียนที่โรงเรียนตามปกตินะครับคุณครูก็จะดูแล หลานของท่านได้อย่างเต็มที่เหมือนเดิมสำหรับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สามถึงหก เราจะประสานงานทางโทรศัพท์นะครับแล้วก็เรียน กันทาง แอปพลิเคชัน Team Link ผสมผสานกับแอปพลิเคชัน ไลน์ นักเรียนก็เข้าเรียนตามตารางที่คุณครูจะมอบไปในวันนี้นะครับโดยอาจจะมีการส่งลิงก์วิดีโอไปทาง ไลน์ บ้างสำหรับงานที่จะต้องดูเพิ่มเติมหรือผู้ปกครองที่ ไม่ไม่สะดวกไม่มีอุปกรณ์ก็ต้องมาตามนิดนึงนะครับในช่วงเย็นว่า คุณครูส่งลิงก์วิดีโอหรือว่าส่งภาพหรือว่างานใดๆไปนะครับแล้วก็ติดตามให้นักเรียนกำชับให้นักเรียนเนี่ยได้ทำส่งคุณครูด้วยนะครับตามที่นัดหมายไว้ ซึ่ง หากเป็นไปตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการนะครับเราก็จะเปิดเรียนกันที่โรงเรียนในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งหากมีการเปลี่ยนแปลงจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับทาง Facebook แล้วก็ทางแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับทางกลุ่ม ไลน์ ของ ประจำชั้นที่ผู้ปกครองอยู่โดยถ้าหากเราเปิดเรียนที่โรงเรียนยังคงมาตรการคัดกรองเฝ้าระวังอย่างเคร่งครัด ตรวจวัดอุณหภูมิและลงบันทึกอุณหภูมิ ทุกครั้งนะครับสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา รักษาระยะห่างหมั่นล้างมือหากคุณหลานท่านมีอาการไข้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนหรือเจ้า ที่ที่บ้านนะครับก็จะต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขโดยด่วน ท่านผู้ปกครองที่รักทุกท่านครับคุณครูของโรงเรียนวัดบางขุดอุ่นพิทยาคารเนี่ยเตรียมความพร้อมและวางแผนการสอนอย่างต่อเนื่อง ก็ขอขอบคุณผู้ปกครองนะครับที่ให้ความร่วมมือและไว้วางใจ ในการนำบุตรหลานมาเรียนที่โรงเรียนวัดบางขุดอุ่นพิทยาคารนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการรับเงินค่าเครื่องแบบนักเรียนและค่าอุปกรณ์การเรียนซึ่งเมื่อ รับเงินไปแล้วเนี่ยก็ขอให้ผู้ปกครองนะครับลงชื่อ ส่วน อุปกรณ์การเรียนนั้นจะต้องเป็นลายมือของนักเรียนนะครับยกเว้นในระดับอนุบาลหรือป หนึ่ง นะครับที่ยังนักเรียนยังไม่สามารถที่จะ ลงลายมือด้วยตัวเองได้นะครับก็อนุโลมให้ผู้ปกครอง ลงชื่อแทนนะครับ แล้วก็ยังรับใบงานชิ้นงานแล้วก็หนังสือแบบฝึกหัดนะครับเพื่อไปเรียนออนไลน์ในช่วงวันที่หนึ่งเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งวันนี้ เมื่อจะไปพบคุณครูประจำชั้นก็คงจะต้องแนะนำคุณครูประจำชั้นกันสักนิดหนึ่งนะครับท่านแรกก็คือครูประจำชั้นอนุบาลสองนะครับคุณครูรุ่งทองกลางพาณิชย์นะครับซึ่ง ย้ายมาใหม่แล้วก็เป็นครูเอกปฐมวัยแล้วก็คน พื้นที่ของตำบลบ้านบ่อนะครับ หลายๆท่านก็คงจะรู้จักกันดีท่านต่อไปนะครับคุณครูประจำชั้นอนุบาลสามนะครับคุณครูอรพินโพโสภา ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ คุณครูรัตนาบัวศรี ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ คุณครูวนิดาเงินถนอม คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ คุณครูนริศราจอมพันธ์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ คุณครูทันจีราฟูเต็มวง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า คุณครูเบญจวรรณสินนรงค์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หก คุณครูอุบลธรพึ่งเลิกดี คุณครูพิเศษนะครับ สอนภาษาอังกฤษ คุณครูสุจิตรากังรวมบุตร และคุณครูพิเศษนะครับ คุณครูไพวันคนเพียร ครับ ทางโรงเรียนวัดบางขุดอุ่นพิทยาคารก็ขอขอบคุณในน้ำใจและไมตรีของท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ดูแลบุตรหลานท่านในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา อย่างเต็มศักยภาพและเต็มความสามารถ ทางโรงเรียนก็ขอให้คำมั่นสัญญานะครับว่าจะดูแลบุตรหลานของท่านอย่างเต็มความสามารถเช่นกัน ดังบุตรหลานของเราด้วยน้ำใจและไมตรีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ